เอาละและนี่คือ Legendary ครับผม จงชม ตัวต่อไปที่จะมาอยู่ใน ID ผมขออนุญาตอวย โหม่วงออกคนเยอะแล้วและไปตัวต่อไป ไปสักทองไหมโอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรัฐไรและวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม Infinite Magicraid Play to Slay เอาละครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาตะลุยนะครับผมในเกมนะครับผม Infinite Magic Raid นะครับผมเล่นเพื่อสังหารนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยบอกเล่าโดยเหล่าบรรดาฮีโร่จากหลากหลายเผ่านะครับผมตะลุยด่านเนื้อเรื่อง PVP PVE ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาแล้วพาทุกๆคนมารู้จักนะครับผมวิธีการปั้นตัวละครคอนเซปต์เขาบอกว่าเรารวบรวมเหล่าฮีโร่ต่างๆนะครับจากหลากหลายกลุ่มเนาะแล้วก็ตะลุยด่านนะครับพัฒนาตัวละคร ซึ่งนะครับฟังก์ชันในการพัฒนาตัวละครเนี่ยมีเยอะแยะต่างๆ มากมายนะครับแต่คนนี่ดูเก่งด้าน buff debuff รักษานะครับผมเก่งเรื่องเป้าหมายเดียวการใบไอตัวนี้มีพลังเฉพาะด้วยนะครับปลุกพลังได้ด้วยแล้วเขาเองเนี่ยมีหมวกวิเศษเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้ดู skill เดียวโคตรแรงหรือจะเป็นนะครับผมนี่เลยเม Legendary นะครับผมที่มี debuff การควบคุมและการโจมตีหมู่จะมีแส้ฟ้าสายฟ้าอะไรลงมา แล้วความสนุกมันคืออะไรรู้ไหมครับ เราเอาทุกตัวละครเนี่ยมารวมเป็นทีมของเราเองครับผม โอ้โห แค่ฟังแค่นี้ก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับแน่ นอกจากว่าจะพาไปลุยเนื้อเรื่องแล้วเดี๋ยววันนี้ผมพาไป PVP ด้วยครับ และจุดเด่นในการ PVP ของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเลยนะ จุดเด่นในการ PVP เนี่ยมีทั้งแบบ PVP 1-1 นะครับผมและ PVP โดยเราใช้กลุ่ม 3 กลุ่มนะครับจัดทีมไปสู้กับอีก 3 กลุ่ม แล้วมันจะสนุกยังไงรู้ไหมครับ นอกจาก skill แล้วยังมีการชนะทางของธาตุอีกด้วย ตื่นเต้นอยากจะเล่าแล้ว โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเลยครับสำหรับเกมนี้ไปลุยกันเลย เอาละครับผมได้เตรียมนะครับผมคริสตัลมากว่า 93 อันและสีทองอีก 16 อันนะครับบอกเลยว่าช่องเราได้ลุ้นกันอย่างเมามันอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ก่อนครับผม เห็นไหมเขามีเผ่ามังกรนะครับ มีเผ่าองครักษ์นะครับ ดาบท่าเรือผู้ถูกกลืนกิน แสดงว่าอะไรรู้ไหมครับผมใส่ใจในเรื่องการดีไซน์รายละเอียดอย่างโดดเด่นครับ สังเกตพื้นหลังเลยเห็นไหมหรือแม้แต่กระทั่งถ้าเราจะไปในทิศทางของแบบเป็นเอล บุตรแห่งพงไพรเห็นไหมครับ จะเป็นแบบแนวแบบ คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับผมว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมาแบบ 200 ตัวนะครับ เป็นแบบ 3D 3 มิติแบบสุดจัดอะและหลากหลายตัวละครเนี่ยจะมี skill พิเศษนะครับ skill พิเศษในด้านของตัวเองเลยผมอธิบายตัวนี้แล้วกันนะครับผมมาการิต้าเนี่ยจะอยู่ใน1ใน 2ตัวเลือกที่เราจะได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับผมซึ่งความสามารถของเธอวิธีการดูนะครับผมเราดูก่อนเลยเขาจะบอกว่าอันเนี้ยขวาสุดเนี่ยอยู่เผ่าอะไรกองทัพหายนะจะสังเกตได้แล้วข้างหลังเนี่ยจะเป็นลาวานะครับกองทัพหายนะตาประทับสีฟ้าอันนี้คือธาตุครับผมความสามารถของเธอคือให้เราสังเกตง่ายๆตัว P อย่างเงี้ยคือ skill passive ของตัวละครนะครับไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยคือตีธรรมดาแล้วจะติดอะไร ตัวนี้มันมี action พิเศษก็คือ skill คมดาบครับผมแล้วคมดาบทำอะไรได้ เมื่อเขาใช้ active skill ออกไป เหมือนผมใช้ท่านี้ไปได้คมดาบมาเก็บไว้ 2 อัน ผมใช้ท่านี้ตีหมู่นะตีครบทุกตัวนะครับคมดาบ 3 ขั้น ผมก็เอาคมดาบมาเก็บไว้ที่ตัว และ passive ของนางนะครับเมื่อมีสถานะนะครับคมดาบครบ6นะครับเธอใช้สถานะแล้วก็โจมตีใส่ฮีโร่ทุกตัวแม่งเลยอะไรประมาณเนี้ย ทำ combo กับตัวเองได้อย่างสนุกสนาน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยเรื่องการเปิดกาชากันหน่อยดีกว่า ไปเลยแบบที่เผลอ บอกเลยครับหลังเปิดกาชาเสร็จเดี๋ยวเรามีตะลุยเนื้อเรื่องพร้อมกับไล่ล่า arena อีกหนึ่งนะครับผมนี่ได้ตัวม่วงมาหนึ่งตัวครับผมไปต่อปึ๊บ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 โอ้ ผมบอกเลยนะว่าตัวม่วง4ดาวเนี่ยเก่งๆมีเยอะมาก บางตัวนี่แอบ OP เลยก็มีนะครับผมปะ let's go สีทองอะโผล่มาหรือเปล่าโอ้ตัวนี้ผมมีแล้วโอ้โหรอบนี้ได้มาทั้ง2ตัวเอาไปอัพดาวตัวละครได้นะครับผม let's go ต่อไป มาอีกหนึ่งสองโอ้โหอย่างนี้ชื่นใจออกโลละ2อย่างนี้ชื่นใจ และ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค เอาละครับผมและนี่คือไฮไลท์ของเราเนี่ยครับผมเป็นการอธิษฐาน 9 ครั้งเพื่อรับ heroic legendary รอบนี้ได้ legend ชัวร์ๆอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมมี 16 อันเอาละและนี่คือ legendary ครับผมจงชม ตัวต่อไปที่จะมาอยู่ใน ID ผมขออนุญาตอวยโหม่วงออกคนเยอะแล้วและมาแล้วครับโอ้โหเป็นแสง นี่เลยผมเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้เลยมาดูความสามารถกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อเราได้มาแล้วครับตัวนี้ก็คืออมาลิกนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เอ้ยโอ้โหอย่าอธิบายไม่ทันเสร็จเลยไปกันต่อเลย มา2ตัวเลยเหรอโอ้ เชีย ไม่ใช่ครับชื่อว่าเซีย องครักษ์ท่าเรือดาบนะครับโอ้โหตัวนี้เอกลักษณ์แม่งชัดเลยตัวนี้กับตัวเมื่อกี้เป็นไง200ตัวเขาดีไซน์ต่างกันหมดเลยแล้วตัวนี้เอกลักษณ์ชัดมากเลยเป็นเหมือนแบบอาจจะมาจากจีนแล้วก็มาจากท่าเรือแล้วก็เลยมาแบบสิงสถิตอยู่ที่ท่าเรือเป็นแบบ สุดยอดปรมาจารย์ยุทธทางด้านดาบอ่ะนึกออกไหมผมพูดแล้วแบบนึกออกเลยใช่ปะประมาณนั้นเลย และสำหรับเซี่ยเนี่ยเขามีความสามารถอะไรเวลาดูเนี่ยเห็นไหมครับ damage เป้าเดียวครับผมนี่มาดู passive ตัวละครของเขาเขาบอกทุกครั้งที่เซี่ยเนี่ยทำ action เธอมีโอกาส 60% ที่จะเพิ่ม damage 160 แสดงว่าตัวของเธอออกเน้นออก skill เยอะๆ ออกเป้าเดี่ยวไปแรงๆ แล้ว damage โบนัสก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ การโจมตีปกติธรรมดานะครับผมก็จะลด cooldown เห็นไหมทำให้สามารถที่จะแบบลำกระบี่ได้บ่อยขึ้นนะครับผมและออกบ่อยไม่ว่าต้องออกแบบคีด้วยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นเขาบอกว่าเพิ่มโอกาสในการ critical 40% และ damage critical ให้ตนเอง 60% ลบล้างไม่ได้ด้วย ก็ต้องบอกเลยว่าแบบรับดาบชิงแชะชูชะเชี่ยเข้าใจปะไปตัวต่อไป ไม่สักทองไหมโอ้ยกะให้ผมเป็น main ตัวนี้เลยมั้งเนี่ย ของตัวละคร เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมมันซ้ำมาเมื่อกี้แค่สรุปเฉยๆเหรอทำมาผมหัวใจเต้นเลยนะเมื่อกี้นึกว่าได้ซ้ำนะครับผมอีกสักทีไหมไป เฮีย ไปเอง ยังไงครับ เฮ้ย โอเคโอ้ ต่อไปเลยละกัน แสงสีม่วงแบบนี้ไม่น่าได้ โอเคและสุดท้าย โอเคเอาละครับผมและเมื่อกี้นะครับผมจากการที่เราเปิดกิจกรรม Double Attempt นะครับผมก็คือซ้ำตัวทองมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมีเซี่ย2ตัวเกมมันเลือกผมนะครับผมและเซี่ยผมก็เป็นเลเวล100เรียบร้อยนะครับนี่อีกหนึ่งตัวโอ้โหโคตรโหดเลยอะครับ up level ง่ายๆครับผมก็หลังจากเราลุยเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับก็กด up level สูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยส่วนนะครับการจะขึ้นดาวสีม่วงเนี่ยหรือการปลุกพลังเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ฮีโร่5ดาว เอาล่ะ2ตัวละครเลือกฮีโร่ครบแล้วก็ทำการปลุกพลังเป็นที่เรียบร้อยไป นี่ stat ถาวรเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่อนข้างที่จะเดือดอ่ะยังไม่ได้สรุปอมาลิกกันเลยนะครับผมง่ายๆเลยก็คือเขาจะเขียนอยู่ว่ามี debuff นะครับการควบคุมแล้วก็ turn ตี slow นั่นเองในขณะเดียวกันนะครับจะมอบแช่แข็ง slow ให้กับเป้าหมายนะครับโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะดูดพลังชีวิต 20% นะครับเมื่อทำการ critical โอ้โหโคตรเท่เลยและสุดท้ายนะครับผมทำ damage 100% ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับและมีโอกาส 40% ที่ def ของเป้าหมายเนี่ยลดต่ำลงนะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ยโถม damage เข้าไปได้แบบหนักแน่นนะครับเอาละครับผมตอนนี้นะครับผมให้นะครับผมตัว CC ของผมเนี่ยใส่อาวุธเพิ่มความแม่นยำในการทำ CC และน้องเซี่ยของผมเนี่ยผมให้มาใส่ crit rate นะครับเพราะว่า combo ของเขาเวลาติด critical ขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่โอกาส 25 เปอร์เวลาติดขึ้นมาแล้วเนี่ยกระดูกมันจะได้ ลั่นหนังกรวบแต่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลง arena เลยผมอยากจะมันจะขาดแล้วมาเดี๋ยวผมพามาลง arena ครับผมเอาแบบคลาสสิกเลยแล้วกันนะดูพลังที่ใกล้ๆกับเรานะครับพลังของผมอยู่ที่ประมาณ 150,000 160,000เอานี้เลย 180,000เรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมนี่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าฮิวได้ด้วยนะครับผมตีแรงด้วยตัวนี้ทำ damage หมู่เนาะแล้วก็เอาแวมมาจริงๆมันต้องมีตัวยกโล่ด้วยนะตัวทำซีซีแล้วก็เสียตัวอวย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวอวยแต่ผมจะบอกว่าเสียกับเจ้าตัวนักมายากลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทับทางกันนิดนึง โห130,000กับ 150,000ไหวไหมเนี่ยไม่รู้อะไปลองดูแล้วกันไปครับผม มันเรียกได้ว่า support เราน้อยมากมีฮิวแค่ตัวเดียวนะครับมีฮิวแค่ตัวเดียวเอง เอาละ turn ของผมก่อนอันนี้เป็นฮิวนะครับผมจะเลือกโจมตี support ของเขาไปลูกเตะฝันร้าย ต้านทานอุ้ยฮิวอ่ะ โอ้ buff เปลี่ยนร่างโอ้เสียโก อย่าพึ่ง คือ เสียโดนใบ โอเคเสียไปละเสียไปแบบไม่กลับมาละ จีดชนะทางมันจะเขียนชนะทางจะลวงสโล โฟอุ้ย เท่ว่ะไม่ได้เป็นการไปโจมตีนะแต่เป็นการตวัดดาบออกไปแล้วดูฮิวหมู่ครับผมมา ปริง น้อยไปน้อยไปผมว่า180,000ไม่ไหวว่ะต้องหาพลังที่มันใกล้กันจริงๆนะครับผม เงยช็อตไฟฟ้าแสนโว กาโอเคกูแพ้ละออกเลย อ่ะมานะครับผมปรับเปลี่ยน line up ทีมกันนิดหน่อยนะครับผมจากเมื่อกี้ประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ผมเอาตัวเกาะเข้ามาแทนนะครับผมแล้วก็ตัวฮิวมาแทนทีนี้จะเป็นตัว support 3ตำแหน่งตีหมู่1ตีเดียว1นะครับผมเจอกับทีมเขาที่มีพลังมากกว่าเราไปครับผมรอบนี้พร้อมที่จะลุยแล้วยัง โจมตีเลยโอ้ถ้าได้เปรียบด้วยแล้วผมจะโจมตีหมู่เขานะครับเพราะว่าเขาโจมตีจะนุ่มกว่าโอ้โหแล้วรอบนี้ติด speed up ด้วยนะครับผมสายฟ้าแบบหมู่เขาลดการโจมตีของเราด้วยหักดาบนะครับ skill หักดาบโอ้ werewolf นี่สามารถเปลี่ยนเป็นหมาป่าได้ด้วยนะ โอ้ แรงมากโอ้ ทีมนี้ตีหมู่3ตัวเลยเหรอตีหมู่3ตัวเลยอย่างนั้นเหรอ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย comeback ฮิว วิ่ง มาดีมาดี มาดีครับมาดีโอเคผมจะลิงตัว damage หมู่เขา สายฟ้าโอ้ยมามีทรงมีทรง อะไรอะไรผมมีทั้ง regen ทั้งอะไรคุณอย่ามานี่ นี่นะนี่นะไหว 3-1 เป้าเดี่ยวแบบแรงๆ เตะ เรียบร้อย จงแพ้พ่ายให้กับ เราโหดูแต้มน้อยกว่าแต่ชนะเป็นไงเขาเรียกว่าสายลันป้าเดี๋ยวเราไปดูแบบ PVE กันหน่อยดีกว่านะครับผมทั้ง quest เนื้อเรื่องนะครับผม dungeon นะครับผมแผนที่โลกต้องบอกเลยว่าผมเล่นมานี่เห็นไหมฝันร้ายนะครับผมธรรมดายากนี่เก็บสะสมมาเยอะมากอ่ะบอสหมาป่านะครับผมป่ะเราต่อสู้เลย นี่ใน PVP ก็จะออกแนวแบบจะมี turn ให้กับเรานะครับนี่เห็นไหมครับมี wave total turn มันก็จะให้เราเนี่ยเก็บรวบรวมนะครับถ้าเราจบไวเท่าไหร่เนี่ยก็เราไม่ต้องแบบไปจับทีมถึกมากโล่เยอะมากเน้นเคลียร์ไวเคลียร์ชัวร์นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเก็บดาวได้ดีในโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วการเก็บดาวได้เยอะๆก็จะเอาไปปลดล็อกรางวัลนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยทำการ snowball หรือว่าเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเอาละครับผมนอกจากนะครับตัวเกมยังมีโหมดเนื้อเรื่องก็ยังมีโหมดมินิเกมอีกด้วยนะครับซึ่งในโหมดมินิเกมเนี่ยจะมีหลากหลายเลยเราสังเกตไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสกิลนะครับไต่หอคอยนะครับบททดสอบผู้กล้าผามังกรเดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิหารแห่งอวกาศนะครับผมจะมีสมบัติอยู่เต็มเลยเห็นไหม ซึ่งในนี้เนี่ยครับสำรวจภูเขาไฟเราก็จะไปเล่นในมินิเกมรูปแบบหนึ่งอยากรู้ว่ามินิเกมเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูเหมือนป่าเห็ดดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปดูป่าเห็ดกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเราเข้าไปข้างในนะครับผม quest เขาบอกว่าป่าเห็ดให้เรานะครับตามหาเห็ดเนี่ยครับผมก็จะเป็น puzzle เล็กๆนะครับผมนี่มีเห็ดอยู่ตรงนั้นด้วยดูเหมือน นี่ จะมี puzzle ให้เราทำนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมเราได้เห็ดสีฟ้ามาแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาเห็ดมาส่งหากต้องการใช้งานคุณจะต้องส่งเห็ดตามสีและปริมาณที่กำหนดนะครับนี่เก็บเห็ดไม่พอใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมได้เห็ดสีฟ้ามาแล้วจะสังเกตได้ว่านั่น ขอบ map จะมีเห็ดสีม่วงนะครับผม นี่เลยมันก็อยู่ข้างนี้นะครับนี่เห็ดสีม่วงเห็นไหมและเราจะไปเอาได้ยังไงเมื่อกี้เราตัดผ่าได้แล้วใช่ไหมครับแต่บางอันก็ตัดผ่าไม่ได้นะครับก็จะเป็น monster เฝ้าอยู่แล้วก็จัดทีมนะครับผมต่อสู้กับ monster และขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเก็บเห็ดเข้ามาให้ทั้งสองฝั่งประมาณนี้นะครับผมมีหลากหลายมินิเกมให้เลือกเลยครับ เอาละครับผมตัวเกมเนี่ยยังมีโหมด idle อีกด้วยนะครับผมนี่คือการส่งทำภารกิจ นี่ของรางวัลใช่ไหมครับรับเงิน160,000นะครับผมโอ้โหเลเวลตัวละครนะครับเยอะมากครับแนะนำเป็นส่งหาพวกอุปกรณ์วัสดุแบบนี้นะครับได้พวกของกาชาด้วยนะซึ่งวิธีการส่งง่ายๆเขาจะมีธาตุกำหนดอย่างนี้นี่ไหมครับเราจัดด่วนเลยส่งทับนี่แค่นี้ง่ายๆแล้วก็รอเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าเกมมาเรื่อยๆนะครับเข้ามารับของรางวัลอะไรประมาณนี้เนาะ และยังมีอีกหนึ่งโหมดนะครับก็คือโหมดฟาร์ม auto นี่เข้ามาดูเลยรับของรางวัล drop auto ต่อเนื่องนะครับผมนี่ auto มีทั้งตัวละครทรัพยากรอาวุธนะครับเยอะแยะมากมายเราสามารถที่จะกดรับได้จากตรงนี้เลยครับ เอาละครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดนะครับผม Infinite Magic Raid นะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลย และถ้าเข้ามาอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับ IM777 นะครับเอาไว้รับขวัญผมบอกเลยว่าจะได้นะครับผมเพชรเหรียญทองและของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ มีรางวัลมากมายนะครับผมสำหรับผู้ลงทะเบียนล่วงหน้า 800,000 คนแรกนะครับผมเข้าสู่ระบบเพื่อรับของรางวัลได้เลย และอย่าลืมนะครับผมทำภารกิจนี่เลยนะครับผม 14 วันเนี่ยเพื่อรับ ฮีโร่สุดเจ๋งมาการิต้าที่ผมบอกไปตัวแบกเลยครับ และยังมีอีกหนึ่งอันนะครับผมทำ quest 7 วันเพื่อรับฮีโร่สเปซนะครับตัวนี้ของเราเลยสเปซที่ผมบอกว่า speed นะครับผม heal damage ได้หมดนะครับผมสเปซอีกหนึ่งตัวละครนะครับอย่าลืมไปทำ quest กันด้วย 7 วัน และก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ Infinite Magic Raid Star Event นะครับผมของรางวัลรวมนะครับกว่า 100,000 ดอลบอกเลยว่าแจกหนักแจกจริงนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจอย่าลืมดาวน์โหลดเลยตอนนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนะตอนนี้เลยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Infinite Magic Raid. Play to slay.